มาดูเหตุการณ์พลุระเบิดที่จังหวัดสุพรรณบุรีกันบ้างเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันซืนนะฮะช่วงเย็นๆช่วง
ค่ะ
สี่ห้า โมงเย็นนะฮะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะฮะก็ลงพื้นที่กันอย่างรวดเร็วนะฮะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองทางด้านของกรมโรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็หน่วยงานอื่นๆในอำเภอในอำเภอนะฮะลงไปดูกันอย่างเต็มที่ไปตรวจสอบกันล่ะครับว่าเออพื้นที่นี้มันมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงมีโรงงานพลุแล้วก็มันมีการขออนุญาตถูกต้องหรือไม่ประกอบกับเรื่องของการดูแลเยียวยาผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิตล่าสุดเนี่ยก็
ค่ะ อืม
สำรวจตรวจสอบกันแล้วว่ามีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น ยี่สิบสาม คน ยี่สิบสามรายขออภัย
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบสาม รายนะครับพูดง่ายๆไม่มีใครรอดชีวิต
ใช่
จากโรงงานแห่งนี้
รุนแรงมากอะ
รุนแรงมากนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วเนี่ย
ค่ะ
หลายท่านนายกก่อนเลย
อืม
นะฮะก็อยู่ที่ดาวอสสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็สั่งการข้ามประเทศ
ค่ะ
นะฮะสั่งการข้ามประเทศบอกว่ามีความเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็สั่งงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะตำรวจตำรวจเนี่ยช่วยไปดูหน่อยสินะฮะน่าจะเป็นภาคเจ็ดนะฮะเออแถวๆสุพรรณบุรีนะเขาก็บอกว่าช่วยลงไปดูหน่อยแล้วก็ช่วยไปจัดการด้วยนะครับสร้าง
อืม
ขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่แล้วก็ไปกำกับดูแลในด้านต่างๆอะไรช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เจ้ากระทรวงคือคุณวราวุฒิศิลปอาชาเมื่อวันก่อนเนี่ยท่านอยู่ต่างประเทศ
ค่ะ
ท่านก็ แสดงความเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็มีการบอกมาว่าเอาเนี่ยท่านอยู่ต่างประเทศเออเป็นเรื่องด่วนเรื่องเร่งด่วนตอนนี้ก็สั่งงานให้กระทรวงพมเนี่ยลงไปดูกันอย่างเต็มที่แล้วคือท่านลากิจล่วงหน้า
อืม
แล้วตอนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยท่านได้รับข่าวปุ๊บเนี่ยก็ action ทันทีนะฮะสั่ง
ค่ะ
ข้าราชการช่วยลงไปดูหน่อยนะฮะสำหรับกระทรวงพมทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขก็ลงไปดูเหมือนกัน
อืม ค่ะ
เรื่องของสภาพความเป็นอยู่แล้วก็เรื่องของสุขภาพจิตสุขภาพใจก็ส่ง เอ็ม แคท ลงไปดูก็คือเยียวยาจิตใจด้วย
ค่ะ
นะฮะส่วนความเสียหายก็ทางด้านของปกครอง
อืม
ฝ่ายปกครองในอำเภอในอำเภอเนี่ยก็ลงไปดูแล้วก็สำรวจตรวจสอบว่าจะเยียวยาค่าเสียหายในการเรื่องของผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตอย่างไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนภาพรวมเมื่อวานนี้ล่าสุดเป็นอย่างไรคุณชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าเหตุการณ์ที่โรงงานพลุระเบิดที่สุพรรณบุรีนะครับเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาท่านนายกนะฮะท่านเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับก็สั่งการเร่งด่วนเลยครับจากต่างประเทศเลยครับ ยิงมาจากสวิตเซอร์แลนด์มายังประเทศไทยบอกว่า ทุกท่านครับช่วยเร่งคลี่คลายสถานการณ์ช่วยเหลือและเยียวยาประชาชนผู้ได้รับผลกระทบโดยด่วนครับผมเป็นห่วงมากเพราะว่าตรวจสอบเหตุการณ์ดังกล่าวแล้วเนี่ยโอ้มีคนได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์เนี้ยทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจโรงงานพลุนี้นะฮะระเบิดมาแล้วเมื่อปีหกห้านะครับ เดือนพฤศจิกายนต้องการให้มีการดำเนินการควบคุมไม่อยากให้เป็นบัวหายล้อมคอกอยากให้รัดกุมมากยิ่งกว่าเดิมทั้งในเรื่องของการดำเนินกิจการการออกใบอนุญาตเพราะว่าท่านก็ตั้งข้อสังเกตว่า มันเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกนี่ไม่ใช่ครั้งแรกเราจะทำอย่างไรในการที่จะแก้ไขปัญหานี้อย่างยั่งยืนไม่อยากจะเห็นปัญหานี้เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าเกิดปัญหา
ค่ะ
ระเบิดเสียชีวิตแล้วก็ต้องเยียวยาแบบนี้วนไปวนมาครั้งแล้วครั้งเล่านะครับก่อนนู้นที่มันมีระเบิดครั้งใหญ่ก็คือที่มูโนะ
อืม ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะนราธิวาส
ก็รุนแรงเหมือนกัน
เพิ่งจบกันไปครั้งนี้มาที่สุพรรณแล้วท่านบอกว่าเราจะทำยังไงดีที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับเบื้องต้น
ค่ะ อืม
คุณหมอชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนำทีมสาธารณสุขครับช่วยเหลือเยียวยาจิตใจผู้ประสบภาวะวิกฤตที่เราเรียกว่า เอ็ม แคท นะฮะแล้วก็ด้านกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะฮะคุณวราวุฒิศิลปะอาชาก็สั่งเจ้าหน้าที่ละฮะลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ช่วยเหลือด้านการแพทย์แล้วก็สาธารณสุขพิสูจน์อัตลักษณ์เพื่อยืนยันผู้เสียชีวิตรวมทั้งพม.ในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีให้เยียวยาจิตใจครอบครัวผู้สูญเสียรวมถึงชีวิตความเป็นอยู่ของผู้ประสบภัยหลังเกิดเหตุด้วยนะครับกระทรวงมหาดไทยทำยังไงกระทรวงมหาดไทยก็ลงไปด้วยนะครับในการดำเนินการเยียวยากรณีเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บนะครับสำรวจตรวจสอบแล้วก็คำนวณค่าเสียหายเพื่อที่จะ
ค่ะ
จ่ายเยียวยานะครับเงินในจำนวนต่างๆตามระเบียบราชการต่อไปนายกบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและก็จะเร่งดำเนินการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบอย่างเต็มที่แล้วก็ได้สั่งงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบสาเหตุนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็
ค่ะ
ทั้งรองนายกสมศักดิ์ก็ลงเมื่อวานนะฮะแล้วก็ทางด้านของกระทรวงพม.ทางด้านของมหาดไทยสาธารณสุขแล้วก็ท่านนายกฮะตอนนี้ทุกฝ่ายนะครับระดมความช่วยเหลือแล้วก็ดูแลแก้ไขปัญหาพลุระเบิดที่จังหวัดสุพรรณบุรีกันอย่างเต็มที่ฮะ
ค่ะในประเทศไทยนี่ไม่แน่ใจนะว่ายังมีโรงงานพลุอีกที่อื่นหรือเปล่านะคะ
อืม อืมแต่ว่าแต่ว่าตรงนี้เนี่ยคือ
อืม
ที่บอกว่า ถูกต้องตามกฎหมายไหม
ค่ะ
มีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ
ต้องชี้แจงนิดนึงว่าเอ่อที่ระเบิดเนี่ย ไม่ใช่โรงงาน มันเป็นสถานประกอบการที่มีการขออนุญาตกับกระทรวงมหาดไทยคือเรื่องของวัตถุอันตราย
อืม ค่ะ
อย่างถูกต้อง
ใช่
ไม่ได้มีเอ่อไม่ได้มีเอ่อขอบเขตหรือว่ามีความนิยามของพื้นที่เนี่ยว่าจะต้องเป็นโรงงานเพราะว่าคุณสมบัติเนี่ยที่จะต้องไปจดแจ้งเป็นสถานประกอบการโรงงานเนี่ยนะฮะคือจะต้องมีเครื่องจักรในการใช้ประกอบการ
ค่ะ
แล้วก็มีพนักงานเนี่ยไม่น้อยกว่าห้าสิบคนแต่
ค่ะ
ที่สุพรรณบุรีเนี่ยที่ระเบิดเนี่ยมีพนักงานอยู่สามสิบคน
อืม
และก็ไม่ได้มีเครื่องจักรพูดง่ายๆใช้มือ อัดประทัดดินปืนเพื่อที่จะทำ
อืม
ประทัดลูกบอลไล่นก เออ
ก็เป็นสถานประกอบการขนาดเล็ก
ใช่เป็นพลุไล่นกอ่ะเออเวลาเกษตรกรเนี่ยเขาจะไล่นกเขาใช้พลุไล่นก
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละคือที่ที่เอ่อในการบรรจุแล้วก็ในการทำแต่ไม่ได้มีสภาพเป็นโรงงานอุตสาหกรรมดังนั้นกรมโรงงานอุตสาหกรรม
อืม
ก็ไม่สามารถกระทรวงอุตสาหกรรมก็ไม่สามารถที่จะไปกำกับดูแลได้แต่เขาไม่ได้นิ่งนอนใจก็พยายามที่จะบอกว่าเออต่อไปเราแก้กฎหมายไหม
อืม ค่ะ
เพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถที่จะมากำกับดูแลตรงนี้ได้อย่างเต็มที่นะฮะ
อืม
รวมถึงพอมันไม่ได้เป็นโรงงานอุตสาหกรรมพอมันไม่ได้เป็นรูปแบบบริษัทเนี่ยเป็นโรงเรือนแล้วก็ชาวบ้านมาทำกันเองไม่ถึงสามสิบคนเนี่ยประกันสังคมไม่มีนะฮะคุณธัญลักษณ์
ค่ะ ใช่ เดือดร้อนเลยนะตอนเนี้ยนะคะ
คือ เสียชีวิตบาดเจ็บ
เออ
เงินช่วยเหลือมาจากไหนฮะ
ทุพพลภาพก็ ก็ไม่มีไม่มีอะไรเลยนะคะ
ไม่มีนะฮะ ตอนนี้ภาครัฐเนี่ยโดยกระทรวงพมแล้วก็ทางกระทรวงมหาดไทยก็เลยแก้ไขปัญหาตรงนี้
ค่ะ
พยายามจะอุดช่องว่างตรงนี้ด้วยการนำเงินเยียวยาตามระเบียบราชการเนี่ยมาดูแลผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตครับ
ค่ะอา
อืม